พี่โดมนะใช่นะ ที่มาแรกๆเขาบอกบอกหล่อหล่อเหมือนโดมนะเหมือนนะ มาแรกแบบตัวหนาๆนะ พอมาแรกอวบไงเหมือนโดมนะ ทีนี้ตรงนี้ก็เหมือนเนี่ยโดมเนี่ยโดมโดมโดมสองอะ โดม <laughs> โดมอะไรนะโดมประกรณ์ลำนี่โดมโดมอิมแพคคุง <laughs> อันนั้นโดมประกรณ์ลำนะนี่โดมอิมแพคคุงเอาเพลงอะไรเนี่ย โดมอิมแพคคุงอันนั้นโดมประกรณ์ลังอันนั้นโดมประกรณ์ลำนะ
อันนี้เดี๋ยวเอกประกรณ์ลำ
อันนั้นโดม อันนี้อันนี้ อันนี้เอกประกรณ์ประกรณ์คุง อันนั้นโดมประกรณ์ลำนี่เอกประกรณ์คุง เพลงเนี้ยเอกประกรณ์คุง เพลงอะไร มันเจ็บมันปวดนะ
เป็นอะไรเป็นเป็นอะไรเจ็บปวด
มันเจ็บมันปวดในอ่ะเพลงนี้ไม่เคยฟังร้อยฟังมันเจ็บ มันอ่าเพลงมันเจ็บมันปวดในใจทุกวันนี้อ่ะลองนะ
มีคนมาแล้วเก้าคน
มันเจ็บมันปวดในใจทุกวันอย่างนี
เออ้
โอ
นึกว่าหายนึกว่ามีคน
้ แต่ทำไมฉันเองไม่เคยจะดี
ป่ะ อยู่โรงครัว
หรือว่ามัน
ผมก็นึกว่ามีคนเล่น
อย่าบอกว่าฉันรักเธอรักคนไม่มีหัวใจ อย่าบอกว่าฉันรักเธอรักคนที่คอยเอาแต่ทำร้ายอย่าบอกว่าฉันรักเธอหัวใจข้างในแพ้พ่ายให้เธอคนนี้ไป ให้เธอคนนี้ไป มันไม่จริงใช่ไหมถามใจอยู่ทุกวัน มันไม่จริงใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกพักนึงจะเปิดจดหมายให้ให้ให้พ่อเอกดูนะ
ใครอ๋อ
ไม่ให้ดู
ใครนั่งอ๋อ อ๋อ เมื่อก่อนร้องเพลงนี้ดีฟังนะในโบสถ์เนี่ยแต่คุยมึงดูทางนั้นเลย
ทำหายเองมาโทษคนอื่น
ไม่หายอยู่ ได้ได้ ได้
เดี๋ยวอีกพักหนึ่งส่งเปิดจดหมายจากทางบ้าน
อืม อืม
พ่อเอกส่งมาให้
ครับ
รอคนดูก่อนรอขาประจำเรามาก่อน
อืม อืม อืม
อย่าเล่นขนมเลย นี่ เดี๋ยวคนดูดูก่อนเดี๋ยวเราค่อยอ่านให้คนดูฟัง
จาก
กล้องมันกลับด้านนี่หว่า ให้คนดูอ่านเอา
จากชีวิต จากชีวิตคนไม่มีใครคนหนึ่ง ได้รู้ได้ซึ้งและเข้าใจ เมื่อความรัก เมื่อเธอได้เดินเข้ามา หากวันนี้ฉันเองนั้นได้มีเธอ จะดูแลเธอเสมอ และฉัน
มีประชาชนด้วยปิด่เลขไว้ก่อน
ไม มีวัน เปลี่ยนไป แค่มีเธอคนเดียว อะไรอะไร ฉันก็ไม่ต้องการ แค่มีเธอเท่านั้น วันเวลาจากนี้ก็มีความหมาย แค่มีเธอคนเดียวก็เปลี่ยนโลกนี้ไป ทั้งใบ และเปลี่ยนหัวใจฉันไปตลอดกาล ไม่ว่าจะนานเท่าไร รักเราจะไม่มีวันตายไม่ว่านานเท่าไร
มีใครขอเพลงไหมครับ
หัวใจจะผูกกันไว้ อ้ออ้อไม่ว่านานเท่าไร มาจนวันสิ้นลม หายใจ จะรักเธอคนเดียวได้ยินไหม รักเธอไปตลอดกาล หากวันนั้นเธอและฉันนั้นเจออะไรหนักหนาถาโถมสักเท่าไรด้วยความรัก ฉันจะพาเธอข้ามไป ดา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 
จารย์ร้องเพลงใจจะเกินใจเกินจะอดทนได้ไหมของแซม
จะดู แซมหลอดขึ้นยังไงครับ
เมื่อถ้าขึ้นยังไงถ้าอาจารย์พูดว่าถ้าขึ้นยังไงปุ๊บคือร้องไม่ได้
ไม่รู้ เพลง นี่ไง
อ่ะคุยกับคนดูก่อนเร็ว
อืม
สวัสดีเนี่ยคนที่เข้ามาดูเนี่ย
มัน ใครวะ
อ่านชื่อดิ
เอออ่า เอ่อ Good night <laughs> อ่า Do you remember me อืม ใครวะ ครับสวัสดีครับ
คุณเลย
ตบพระพวงว่าผมว่า ใครว่าคุณไม่ดีคุณก็ดีแหละ คุณใคร เพชรภูเมธ ให้ ให้ซาโยนาระคาราชิวนะอานาชิวนะนาอานาชิ โคมานานาชิวนะมานาชิวะ คอนิชิวะนะมานะแต่ชิวนะมานะกะ ชิวนะมาอาเกวนะตามาชิวนะกะ โคมานานาชิวนะมานาตาชิวนะ
หวัดดีขอม้าเหล็กหน่อยครับ
อิชิ
ให้ไฟโยนาระหวัดดีลุงเอกสุดน่ารัก
มา ครับ
ม้าเหล็กม้าเหล็ก
อ๋อมา มาเหล็กเหรอ
อืม
ดังก็มา เหล็ก ร้องคำรามถูกกล้องไปไกลจะวิ่งฝ่าเข้าเผชิญไม่ว่าพายุจะโถมแค่ไหน มาเหล็ก ร้องคำรามกูก้องไปไกลจะวิ่งฝ่าก้าวเผชิญไม่ว่าไหนก็จะไม่หวั่นเกรงอ่ะ อ๋อ เพลง
มามามาเราจะเปิดจดหมายแล้ว
เออมา
จดหมายพ่อเอกส่งมาให้ผู้จัดการ
ครับ
พร้อมบัตรประชาชน
เก็บเก็บไว้
นี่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 
เออได้มีรหัสไปไปเอากดตังค์ได้
อันนี้บัตรประชาชนนะ
เพราะ
เดี๋ยวปิดหมดกันปิดให้หมด นี่ไม่ใช่คนบ้านะ
อืม
มีบัตรประชาชนกับเขาด้วย
ครับ
ทำเมื่อปีสองพันสิบแปด
ไม่ว่าจะเป็นคนเถื่อนมากกว่ามั้งไม่
บัตรหมดอายุปีสองพันยี่สิบเจ็ด
อืม
มีอายุเก้าปี อาจารย์ไม่ใช่คนบ้านะครับ มีบัตรประชาชนเดี๋ยวบัตรศรีธัญญาตามมา
ไม่ใช่ บ้า ผมมันไม่อ้าวมีบัตรไม่ดนเป็นคนป่วยไม่ดน
เอ่อคนเปิดมาให้โดนก็ได้
เป็นประธานไม่ดนนะ <laughs> ว่าภรรยาทำเป็นพยาบาลอยู่ไม่ดนเป็นประธานไม่ดน
มาอ่านจดหมายก่อนอ่านจดหมายก่อน อ่านจดหมายก่อนอ่านจดหมายอ่านดีๆอ่ะ
ครับ
ดังๆอ่านดังๆให้คนดูฟัง
ครับ เอกชัยพ่อแม่รักลูกนะครับ ดูแลตัวเองด้วยตั้งใจกินยารักและคิดถึงลูกเสมอจากแม่วาสนา จากแม่วาสนาพนากาศ วิเชียรพนากาศ
ใครใครสองคนนี้เป็นใคร
พ่อแม่
อ๋อพ่อกับแม่นะ
พ่อเลี้ยงมั้ง
อืมพ่อเลี้ยงเฉย
ก็นั่นแหละพ่อนั่นแหละมั้ง อืม
เอรู้จักมหิดลด้วยเหรอ
รู้กับผมเรียนอยู่แต่ว่าผมไม่จบ
เรียนเรียนปีไหน
ปีสองก็ถามอยู่
คณะอะไร
คณะ คณะอายุการอายุรกรรมศาสตร์นะ
นี
กระเป๋าเอามาแล้วจ้ะเอามายังเอามาแล้ว
่ เอ้ยอายุรกรรมศาสตร์
กระเป๋ามาแล้วที่เป็นตาพญานาคกันกระเป๋าภาพภาพ
อายุรกรรมศาสตร์มหิดลปีสองไม่จบ
เป็นกระเป๋าใส่เออไม่จบ ไปตอแหลเมียอยู่ที่นู้นจบไปมันนึกว่าจบแพทย์เนี่ยตอแหล
นี่
ไม่ <laughs> เป็นไรนะ จบปีสองไม่ดนไงอายุกรรมศาสตร์น่ะฉีดยาได้ฉีดอย่าอย่าเข่าแล้วเบี้ยวเลย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ฮะ เอาไม่ อะไรอะไรเหรอ เอาเก็บไว้ครับเก็บไว้กินแค่นั้นเอาเลยครับ
เฮ้ยเจ๊ใครวะเอเขาบอกอิงเรียนอยู่มหิดลใครอะ
อ๋อไม่พี่จบไปพี่ไม่จบพี่ออกไปก่อนอ๋อเลยไม่โดนเหรอ อืม
อืม
เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเรียนไม่โดนกันเยอะไม่โดนกับวชิระ
เอกเอกรุ่นไหน
ไม่จบผมออกมาก่อนแล้วผม
แล้วตอนเรียนเลยสมัครเรียนรหัสอะไรปีอะไร
ทำไม่ได้หรอกแต่เรียนนานแล้วแหละก่อนที่ว่า
แล้วแล้วที่บอกจบโทออกฟอร์ดนี่จริงไหม
ทิ้งถามพ่อตา
อ๋อแต่มหิดลนี่ไม่จบไปจบโทออกฟอร์ด
ไม่จบ ออกไปไปเรียน
คณะอะไรคณะอะไรออกฟอร์ดเนี่ย
คณะ biological
Biological
ชีววิทยา
ชีววิทยา
เลยผ่าศพต่างดาวได้
อ๋อเรียนโอ้เรียนผ่าศพต่างดาว
<laughs> แล้วส่งมาผ่านะโอ้โหผ่าท้องกล่อง
ผ่าศพมนุษย์ต่างดาว
เออที่ภาพที่ส่งมีนะมันสยองนะ
เออ แล้วปอเอกเรียนไหม
พ่อตาให้ผ่าก็ผ่า
แล้วปริญญาเอกเรียนไหม
ไม่เรียนเรียนจบเอกก็บ้า
แล้วปอตรีเรียนจบที่ไหนมา
ไม่จบมาจบตี
อ่ะแล้วเรียนไม่จบปอตรีแล้วจบจบ
ตีตีจบรามแล้วไปต่อนู่นเลยที่
ออกฟอร์ด
ออกฟอร์ดแล้วนิวเจอร์ซีย์ออฟ อ่าจบโท
แล้วตีจบจบคณะ อะไร
Bachelor of Oxford University อ่า
แล้วตีจบคณะอะไร
แคนาดา
แล้วปอตรีปอตรีเนี่ยจบคณะอะไร
จบรามมามั้ง
คณะอะไร
คณะมนุษยศาสตร์
มนุษยศาสตร์แล้วจบโท
จบจบโทออกฟอร์ด
คณะ
คณะอ่า อ่าจบรามนี่จบ Information
อ่า
เออแล้วโทเอาจบ Biological เรียนรู้เรื่องภาคสมองสมองนี่จะมีพวก
biological
มีเซลล์สมองอะร่างกายมีเซลล์ร่างกาย
เรามีกี่เซลล์สมองเนี่ย
รวมเป็นล้านล้านเซลล์ในตัวแล้วก็
เซลล์สมองมีกี่เซลล์
คนเป็นหลายล้านเซลล์
เท่านายกไหมแปดหมื่นเซลล์
ว่าผมนายกมันปัญญาอ่อนวะ
<laughs> ไม่กูไม่เกี่ยวนะ
ว่านายกนายกนายกไหนว่าตีแต่ละก้อไม่ถึง
<laughs> รู้มา
นายกชุดชุดสามแต้มให้ลงก่อนเถอะนายกอะ
อื ม
โอ้ยผมเป็นเรียนโทโอ้โหเพื่อนฝรั่งเพียบเลยอย่าไปพูดเลยเล่นบาสอะ
อ่าอ่าพูดฝรั่งได้ไหมพูดภาษาอังกฤษได้ไหม
พูดได้ก็แบบพูดมีเพื่อนฝรั่งวันนั้นเขาโพสต์มาโหไปถึงนั้นถึงนั้นไอ้ที่ ที่ไหนนะ
นายกเตะตะกร้อเป็นไง
ที่ว่าเขาไปทางภูเขาหิมะที่นิวซีแลนด์มั้ง
นายกเตะตะกร้ออ่ะ
แล้วใส่ทูพีซไอ้เหี้ยอีอีคิตตี้เห็นมันเคืองเลยเว้ยบอกเธอเธอ
นายกเตะตะกร้อเป็นไง
เขาถือสโนว์บอร์ดที่จะ ตัวขาววอก
ไม่นายกเตะตะกร้อ <laughs> นายกเตะตะกร้อเป็นไง
เพื่อนฝรั่งอะไรฮะ ก็แต่วืด เออแต่ผมไม่ค่อยวืดเพื่อนฝรั่งหรอกเออก็เพื่อนกันจะวืดทำไมอ่ะ <laughs> เอาให้ให้ไอคิตตี้ดูมัน มันไม่พอใจ มันก็ขาวไหมอะ
สรุปนายกโง่หรือฉลาด
คิตตี้ก็ขาว
สรุปนายกโง่หรือฉลาด
น้ำนมนะ นายกก็ก็ฉลาดแหละแต่เอาตัวไม่รอด ผมฉลาดแล้วเอาตัวไม่ค่อยรอดเลย
<laughs>
วันนั้นเขาโพสต์มาสองคนเห็นว่าแต่คลิปเก่านะแต่เดี๋ยวเช็คดูแล้วโอ้ยมันอยู่นะ
อืม อืม
ก็ใส่โป๊มันโพสต์ไปผมบอกคิตตี้ดูใครโพสต์ไปเฮีย แล้วเฮียเต็นก็เข้ามาพอดีบอกเฮ้ยเฮียโอ้โหอันนี้ประมาณนั้นนะ มาเลยไล่หนีบอกบอกเพื่อนเราฮะ
แล้วนายกจะออกไหม
เขาไม่มีตัวตนแล้วนายกอ่ะ ไม่มีตัวตนแล้วครับ
มีเพื่อนฝรั่งเรียนอินเตอร์เหมือนกันนะดิใช่ไหม
ครับ แล้วเพื่อนไม่มีหรอก
เพื่อนเป็นเพื่อนเป็นคนประเทศไหนมั่ง
คนแคนาดาก็มีแบบทั่ววันไหนชาติที่ผมไปวัดเฉลิมมา
เกี่ยวอะไรกับไอชาติ
เจอเพื่อนชาวอเมริกันเพื่อนผู้หญิงอะ
เออ
แล้วก็ขอให้คุยก็คุยไงแต่รูปร่างอ้วนๆอะแบบอย่างนั้นอะ
อืม
แล้วก็ไปเจอที่ตรงแถว ท่าท่ารถมาด้าก็เห็นผมนั่งคุยข้างๆเพื่อนหรือเมียว่างง
คุย อ่ะพูดแล้วอ่ะลองลองลอง
ไม่เพื่อนก็เมียเก่านะนั่งคุยว่าเธอเชื่อเรื่องต่างดาว
ลองพูดภาษาที่คุยกับเพื่อนดิ ลองพูดภาษาที่คุยกับเพื่อน
แล้วก็คุยคนนั้นนะที่นั่ง
อืม
เออเอออ่าว่าอ่า good morning how อ่า what about you live in Thailand เขาบอกเอออยู่มา ร่วมปีแล้วเออเออบอกเออเออ I'm glad to meet you นะ เป็นชาวคนนั้นแหละ ฝรั่งเศสคนนั้นแหละคุยกับเมียมากกว่าไหวฮะ คุยแรกๆแล้วบอกอ่า do you believe and the fire กับเช็คคุณเชื่อวัตถุบินได้ไหมบนท่าไหม ไอ้แคโรไลน์มันก็บอกว่า
แล้วมนุษย์ต่างดาวมีจริงไหม
จริงเหรอมีเอ้า ก็ ก็รู้สึก
เราแล้วเราเคยผ่าศพมนุษย์ต่างดาวไหม
เอมิลี่ผมเจอก็คุยภาษาอังกฤษอย่างนั้นแหละบอกเออเอาเอมิลี่ดีกว่าคุยตอนนั้นน่าคนนั้น
แล้วเราเคยหาผ่าศพมนุษย์ต่างดาวไหม
ก็ว่าน่าผ่าว่าผมฟื้นขึ้นมาก็ผ่าแล้วส่งมาให้อ่ะ
แล้วมาจากมนุษย์ต่างดาวนี่มาจากดาวไหน
ก็พวกเกย์แมนผมก็ผ่าเขาให้ผ่าก็ผ่าด็อกเตอร์
ดาวไหนดาวนาแม็กไหม
เกย์แมนเป็นดาวนาแม็กก็เลยลองเปิดดู
ไม่มนุษย์ต่างดาวนี่มาจากดาวนาแม็กไหมพิกโกโลอ่ะ
มีพี่โก้เป็นตัวเขียวมีถามไอ้ไอ้ไอ้หมวดบอกมี
มีจริงเหรอ มีเหรอตัวเขียวเหรอ
เคยเป็นเล่นบาสเออ
พิกโกโลนะ
เมื่อว่ามีมันเล่นบาสเออพิกโกโลในนี่เขามี
แล้วฟรีเซอร์มีจริงไหม
พิเซอร์ก็มีตัวงั้นตัวเกย์แมน ไอ้พันจิ้งจกหรือว่ามีหางอย่างนั้นแหละ
เออ
เออที่มันขับยานมาที่จากลาดตระเวนอวกาศกันดั้มเขา มันจะเข้ามาเรื่อยฟิเซอร์ยาน ตัวนั้นล่วงไปแล้วไงฟิเซอร์แว่น สามเหลี่ยมอะล่วงไปแล้วผมยิงไงที่ผมบอกในยานเอฟ เครื่องบิน เอฟ เจ็ดเนี่ยผมผมขับไว้อะไม่เจอผมกดยิง shooting fail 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 and fail เลย cancel cancel mode cancel shooting fail ยิงไม่ออก เออแล้วเขาบอกว่าเออ แล้วมีเสียงจากประธานบอกอ่า อ่า you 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 stop stop a button and go to come go to come back to area fifty-one ผมเลยกดโหมด auto แล้วแล้วไปกับไอ้ไอ้มาริอาอยู่ พอ auto ในในยานก็ไม่มีอะไร <laughs> ไอ้ในยูโอไอ้ไม่ใช่ ใน เอฟ สิบเจ็ด ก็ไม่มีแล้วบ้างมันก็บิน auto ไปถึงนั่น ระหว่างทางก็เพราะว่าอย่างว่านะ อย่างว่าก็เลยการบ้านแล้วไปไอ้นนนี่อ่ะ มันก็รู้ถามนี่เล่าแม่มันก็เล่างั้นน่ะ มันบิน auto แล้ว เอฟ เจ็ดอ่ะ ไปถึงก็เหมือนเรื่อง เอฟ โฟร์ มันเรื่องผมไปทำไง ลงมาก่อนไอ้มายาเขาลงมาขาเรียวยาว <laughs> แล้วแล้วให้สัมภาษณ์เออ
ไม่ให้กินอะไรเดี๋ยวดีนะ
ไม่ดีผมเล่าเรื่องนั้นแหละว่าเขาเขาอ่า
มะม่วง
อ่า what about the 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 war of the ยู เอฟ โอ บอก I'm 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 บอกว่าผมบอกแล้วข่าวว่า I'm I'm not I'm not to believe to to shoot fail ผมไม่อยากเชื่อยิงไม่ออกเอา but I put put the button I put the button and and the shooting fail of the
คลิปไข่เจียว
the the
คลิปไข่เจียว ตลกมากวิดวางมวยจริงไหม
of the the the
วางมวยภาษีอะ
of the ผมเล่นแสดงกัน
แสดงกันนะ ความรู้เยอะ
ถามมาริอามันยังลงเครื่องบินมาแล้วให้สัมภาษณ์กับบาร์นี่คนนั้นนะ
ล้น
ว่าเออเออ you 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 are you are beautiful บอกเออบอก thank you very much อ่าอ่า
พี่เอกเจ้าของเพลงโดเรมอนตายแล้ว
ฮะ
เจ้าของเพลงโดเรมอนตายแล้ว
ตายแล้วคนวาดโดเรมอนตายแล้วฟูจิโอะฟูจิโอะตายแล้ว
เออ เฮ้ย
เป็นญาติผมคุณปู่อะ
อ่าโอเค
ผมวาดโดเรมอนซะเป๊ะ <laughs> ญาติผมไม่ได้คนดัง จริงผมผมเพอเขาโอนค่านิสิตโดเรมอนมาให้ผมด้วย
เอกสงครามโลกครั้งที่สามจะเอาญี่ปุ่นจะเอากันดั้มมาสู้ได้จริงไหม
จริงว่าน่าจริงครั้งที่สามนะ
อืม
มันเกิดมาสองครั้งนะ ครั้งที่สามว่าญี่ปุ่นจะใช้กันดั้มแต่ว่า
แล้วประเทศไทยใช้อะไร
ก็จะจะ เรื่องกันอะ
บั้งไฟ
<laughs> แต่ประเทศไทยก็ได้ของผมกันดั้มขับไง
เออ
แล้วถ้ามีไงผมไปขับให้ยิงกระจายหมด <laughs> ผมยิงแม่นนะบอกให้
ยิงเลย
ถ้าผมถ้าผมไม่ได้ขับเห็นแกบอกจะให้ผมขับ
กันดั้มอะนะ
เออท่อตากีโตบอกจะให้ขับ เออถ้าขับผมก็ ขับสองคน
เอกชัยเป็นทหารจริงไหม
แปซิฟิกจริงครับ
ยศอะไร
ยศตามรองเท้า
เอ้ยเอาดีๆยศอะไร
ครับผู้กองบอกยศพลพลพลเรือนอยแล้ว
พลเรือนยพล
พลเรือเอกอ่ะ
พลเรือเอกนาวิกโยธินเอกชัยพันเดิมวงศ์
อืม ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จอมพลเรือแล้วผมรองเท้าเออ
จอมพลเรือ แต่ว่ายน้ำไม่เป็นนะ
ว่ายเป็นว่ายกันพญานาคมันจะดึงยศอย่างนั้นแล้วก็พญา
<laughs> แล้วว่าแล้วพลเรือเอกว่ายน้ำเป็นไหม
ตัวคลิปนี้ก็ว่ายดำน้ำยังไม่เห็นเนาะ ก็ดำน้ำจับกบ
แล้วที่จมที่คลองอ่ะใครอ่ะ
ดูดูยังลูกสาวดูยังดูแล้ว
พลเรือเอกว่ายน้ำไม่เป็นนะ
ก็ดำน้ำเป็นว่ายไม่เป็นก็ได้ว่าว่ายว่ายน้ำไม่ให้พญานาคหนึ่งก็ดำน้ำเป็นน่ะ ดำตั้งนานไม่เห็นเหรอ ถามเมียเลยเธอว่าเออใช่แล้วเธอว่าเราว่ายน้ำว่ายเป็นนะ เราว่ายการพญานาคโจทย์เธอดึง ถ้าเราไม่ว่ายโจทย์พญานาคตัวเมียดึงไว้เนี่ย ฮะอย่างเดียวเราต้องต้องยกว่ายว่ายน้ำนะ เจอได้หว่าจะเคยไปเคยไปนะเราว่ายน้ำสวยงาม
พลจอมพลเรือหรือพลเรือเอกนี่ว่ายน้ำไม่เป็น
ก็เธอดำน้ำเป็นโคโนโฆษณาวิเอ่อ เดโมวิทเนี่ย ที่ว่าเป็นการ์ตูนอ่ะ เออไอ
วันนี้ก็วางครับวันนี้วางมวยวันนี้ไปถ่ายจับกบมาวันนี้ก็วางมวย
การ์ตูน ครูครูเนิร์ดอ่ะ
รัดคอนอาจารย์เอกในคู่กับใครวางมวยหมดเลย
เนี่ยคนเนี้ยที่แบบเขาไปเที่ยวสวนยางกับผมไม่ไม่มีเรื่องอะไรเลยพอหยกไปมันมีเรื่องมีราวนะ ไอโยโกจังเอาไปไปทะเลาะกันนั่นอ่ะ แล้วเธอเคยขึ้นเรือไวกิ้งกับเราเธอคนเนี้ยแหละเมียพยาบาลน่ะดีกว่าวะ
เรือไวกิ้งเหรอ
เนี่ยเออเมียพยาบาลน่ะรุ่นนี้แล้วล่ะ เป็นนางพยาบาลที่งามทั้งกายและใจนะที่ได้
ของเพลงมนต์รักมนต์รักลูกทุ่ง
เดี๋ยวมาเล่าลุงอะ หอมเอ่ยหอมดอก กระถิน รวยละลินเก่า เขาไม่ ภรรยาผมก็เป็น เป็นคุณหญิงคุณนายหมดแล้วผมเป็นนายทหารเป็นคุณหญิงคุณนาย เดินเชิดเล็ดเลยว่าก็แหมเป็นเมียนายทหารก็เป็นคุณหญิงคุณนายหมดแล้ว
ร้อง ร้องเพลง ร้องเพลงโอเอซิสให้ฟังดิ
โอซิสเออได้เลยอ่าโอซิสครับ Today อ่ะโอเคนะครับอ่ะ
อ่า
Today was far away, stay with me. Do you believe tonight to fantasy? I love you now, I love me now, I love you now, I love me now. The right the wall, behind the wall, but share share with me. And do you believe? But share with me, and do you believe?
จานมั่วจานมั่วมามาเอาเอาเพลงจริงมามา
I feel เอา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 เวอร์ชันนั้นนะเออ
เออเออ
เออ Wonderwall Oh my god.